นี่พี่นี่
ไหนอะไรอ่ะ
ฝรั่งครับ ไม่เห็นเคยเห็นหรอกครับ พี่เหนือ
ไหนฝรั่ง
นี่ครับ นี่ครับ
พี่
เขาเรียกอะไร
หลัง
กินเลยเหรอ
กินได้
เอาไปแบ่งลุงจ้อยมั่งไป
มา
นี่ป๊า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 เน่าเรามาอันนี้วันทองจ้ะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย
ลนลนลน
อ้าว
โอ้ยแตกเลย
วันทองมันเจาะแล้วมันลงอันนั้นนะ
อืมมันกินได้เราต้องกินได้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ๊ย นอนนะ
ไม่มีหรอมั้ง
กล้ากินเหรอ
บ่ แค่ปลูกต่อ
นั่นไง มีเยอะต้นบ้านเราหนุนวันทองไม่เจาะต้นนี้เจาะ
เยอะนี่นี่นี่
นี่พี่
นี่นี่นี่
นี่นี่
นี่สามลูก
นี่ นี่ตาจ้อยเอาให้แล้วนะ เร็ว
อืม
เออ
จับจับ
มด
อ่ะ
โอ๊ยถือไม่ไหวแล้ว
จับเอาลูกกันนี่แล้ว
เอาแบะทิ้งไม้กันนี่ไม่ทิ้งด้วย
เอาใหม่
ดูมาดูแล้วแบงค์ดิ
ไปดูนะแบงค์บอกนะแบงค์นี่มาแบ่งยายใจด้วยเร็วๆ โอ้อร่อยไหม
แบงค์ กูได้รถกลับบ้านแล้ว น้ำเข็นกูไปแล้ว
กินได้ว่ามีอ่อนปะ
ไม่มีรังดูอยู่เนี่ย
ไปหาแบงค์ดิ หาแบงค์เร็วเอาฝรั่งมาให้แบงค์กินเร็ว
หล่อปะ ฮะ เดินดีเดินดี มะพร้าว เอามะพร้าวอยู่นี่ไงมะพร้าวนี่
มึงควรจะบอกกูป่าวะให้เดินดีๆนะ
หมดน้ำหมดระวัง
อ่ะดิ ใส่มะพร้าวโชว์ดิแบงค์
เดี๋ยวรอดูก่อนว่า มีลูกแก่ป่ะ รอดูก่อนนะครับผมสองชั่วโมงครับ
นี่ไงนี่น้องเหนือมาออกมามดเยอะนี่นี่
มดมด
เฮ้ยได้แล้วนี่
เยอะเร็วมาทางนี้เร็วลูกมา
ดูดิ
มาดูยายปอกมะพร้าวเร็วลูกมา
เดินดีเดินมาตามบ้านนี่เดินตาม
เร็วเดินตามป้าเป๋มาเร็ว
ลงล่างเออเดิน
เออ
เราก็อยากจะเดิน
เป็นในโดนหรือบ่นี่
อาทิตย์ได้แล้ว
สองอาทิตย์ครับ
กินพร้าวโอ้โห
กินข้าวบ่
มานี่มายืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้ครับเดี๋ยว
มันสิบ่อ่อนหมดบ่ยายบน มันเอาว่ามันอ่อนผลได้นี่
อร่อยไหมครับฝรั่งอร่อย
บ่ขาดแล้ว
หวานเหรอ
อ่อนอ่อน
ไหนขอขอแม่กินมั้งดิ
บอล
แก่เหรอ
กินมั้งดิ
ได้ได้เอาอีกเอาเอาลงมาโลด
เอาลงมาโลดแบงค์
กัดหรือยัง กัดหรือยัง กัดแล้วครับ
เอ้ย
แม่บอกแล้วว่าอย่าอุ้มลูกยังเดินไปไกลอีก
ก็มันอยากดูวัวแล้วมันก็ตามไก่มารอบหนองเลยยาย
ก็อย่าดูเลย ไก่ใครอ่ะ
ไก่ใครไม่รู้
ไก่ปูนั่นแหละ